ต่อไปขึ้นสิกขาบทที่แปดเกี่ยวกับ เงินและทองบ้าง โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวัน อันเป็นสถานที่พระราชทาน เหยื่อแก่กระแต ใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านอุปนันทสักยบุตร เป็นกุรุปกะของสกุลหนึ่งภิกษุเข้าไปสู่สกุลนะครับ รับภัตตาหารเป็นประจำ ของเคี้ยวของฉันอันใด ที่เกิดขึ้นในสกุลนั้นเขาย่อมแบ่งส่วนจากของนั้นไว้ถวายท่านพระอุปนันทสักยบุตร เย็นวันหนึ่ง ในสกุลนั้นมีเนื้อเกิดขึ้น เขาจึงแบ่งเนื้อ ส่วนนั้น ไว้ถวายท่านอุปนันทสักยบุตรครับ เด็กของสกุลนั้นเนี่ยตื่นขึ้นในเวลาเช้ามืดร้องไห้อ้อนวอนว่า จงให้เนื้อแก่ข้าพเจ้านะครับ บุรุษผู้เป็นสามีจึงสั่งภรรยาว่า จงให้ส่วนของพระของพระเถระแก่เด็กนะเราจะซื้อของอื่นไปถวายท่าน คือจริงๆเขาตั้งใจเก็บเนื้อไว้ถวายแต่เด็กก็อ้อนวอนขอกิน ก็เลยเอาเอาของพระให้ก็แล้วกันแล้วเราจะซื้อของอย่างอื่นถวายท่านนะครับอย่างนี้ประเด็นเริ่มเริ่มเกิดขึ้นอย่างนี้ก่อน ครั้นแล้วเวลาเช้าท่านอุปนันทสักยบุตร นุ่งอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปสู่สกุลนั้นครั้นแล้วนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย ทันใดบุรุษนั้นเข้าไปหาพระอุปนันทสักยบุตรกราบแล้วนั่งที่สมควรข้างหนึ่ง ได้กราบเรียนว่าท่านเจ้าข้า เมื่อเย็นวานนี้มีเนื้อเกิดขึ้น ผมได้แบ่งส่วนจากเนื้อนั้นไว้ถวายพระคุณเจ้า เด็กคนนี้ตื่นขึ้นแต่เช้ามืดร้องอ้อนวอนว่าจงให้เนื้อแก่ข้าพเจ้า ผมจึงให้ ได้ให้เนื้อส่วนของพระคุณเจ้าแก่เด็กไป นะพระคุณเจ้าจะให้ผมจัดหาอะไรมาถวาย ด้วยทรัพย์กหาปณะหนึ่งขอรับเนี่ยนี่ฟังให้ดีตรงนี้นะครับ คือ เขาตั้งใจจะ เก็บเขามีเงินอยู่ สมมติว่าเงินกหาปณะหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่าพระคุณเจ้าจะให้ผมไปจัดหาอะไรมา จากทรัพย์กหาปณะหนึ่งเนี่ย นะครับ นี่นี่เขาเขาเขาภาวนาอย่างนี้นะอันนี้เขาพูดถูกนะครับโยมพูดถูก ผมมีเงินอยู่หนึ่งบาทแล้ว พระคุณเจ้าจะต้องการอะไรจากเงินหนึ่งบาทเนี่ยบอกผมได้เลยอย่างนี้นี่เขาภาวนาถูกนะ ครับ พระอุปนันทสักยบุตรถามว่า เธอบริจาคทรัพย์กหาปณะหนึ่งแก่ฉันแล้วหรือ ขอรับผมบริจาคแล้วคือคำว่าบริจาคเนี่ย เตรียมจะเตรียมจะหาสิ่งของมาให้ไม่ใช่บริจาคให้จะมอบเงินให้นะ เนี่ย ท่านเขาก็ยอมรับว่าครับผมผมบริจาคนะครับ พระอุปนันทสักยบุตรก็เลยบอกว่า เธอจงให้กหาปณะนั่นแหละแก่เราว่าอย่างนั้น เห็นไหมล่ะเนี่ยนะเรื่องการรับเงินรับทองมันเกิดขึ้นตรงนี้ มันพลิกนิดเดียวเองนะ บุรุษนั้นจึงได้ถวายกหาปณะแก่ท่านอุปนันทสักยบุตรในทันใดนั่นเองพอถวายไปแล้วเนี่ยก็เพ่งโทษเลยนะครับ เพ่งโทษตีเตียนพลธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้ รับรูปิยะเหมือนพวกเรานะครับ ใช้เงินเหมือนพวกเรา ภิกษุทั้งหลายได้ยินบุรุษนั้นเพ่งโทษตีเตียนพลธนาอยู่บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย สันโดษมีความละอายมีความรังเกียจใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทสักยบุตรจึงได้รับรูปิยะเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นข้อมูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทสักยบุตรว่าอุปนันทะ ข่าวว่าเธอรับรูปิยะจริงหรือ ท่านพระอุปนันทสักยบุตรทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าก็ทรงติเตียนนะครับ โมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ฉะนั้นเธอจึงได้รับรูปิยะเล่าการกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่น เป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วครับหลังจากตำหนิแล้วก็จะทรงบัญญัติสิกขาบทนะครับ อันนี้มีบัญญัติเดียวไม่มีอนุบัญญัตินะครับ มาดูที่พระบัญญัติเลยนะครับ อันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงิน หรือ ยินดีทองเงินที่เขาเก็บไว้ให้เป็นนิสกิยปาจิตตีนะครับมันมีสองประเด็นครับ เรารับ ถ้าจะแยกก็แยกสามได้ เรารับเองก็ดีนะครับแล้วเราให้ผู้อื่นรับเก็บไว้ นะครับก็ดี หรือว่านะครับยินดีเงินทองที่คนอื่นเขาเก็บไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นนิสกิยปาจิตตีเหมือนกันได้ ครับ เอามาดู สิกขาบทวิภังค์ เอามาดูตรงนี้เลยนะครับ ที่ชื่อว่าทองนะครับ ท่านกล่าวหมายถึง สัตถุวรรณะ แปลว่ามีสีดุจวรรณะของพระศาสดาเนี่ยไอ้ทองคำนี่เขาจึง ทองเนี่ยเขาเรียกว่า มันมีสีเหมือนกับสีสีผิวของพระศาสดาครับ จึงเรียกว่าทอง หรือจะเรียกว่าพระพุทธเจ้ามีสีทองก็ได้ นะเพราะ เขาก็เปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบว่ามีสีดุจพระวันพระวรรณะของพระพุทธพระศาสดาคือ วัตถุเนี่ย เป็นเป็นทองนั่นเองนะครับ ที่ชื่อว่าเงินได้แก่กหปณะนะครับ กหาปณะมาสกที่ทำด้วยโลหะ มาสกที่ทำด้วยไม้ มาสกที่ทำด้วยครั่ง มาสก ซึ่งใช้ทำการค้าขายได้ ครับคำว่าเงินเนี่ยก็เลยกว้างขวางออกไป ไม่ใช่เฉพาะ ตัวตัวแร่เงิน วัตถุที่เป็น ที่ยังไม่ได้ถลุงหรือว่ายังเป็นก้อนๆอยู่ นะครับ เป็นก้อนๆก็เรียกว่าเงินเหมือนกันแหละแต่ว่า ก็เดี๋ยวอธิบายอีกอย่างหนึ่ง แต่ในคำว่าเงินในที่นี้หมายถึงว่า กหาปณะที่ขึ้นรูปมาเป็นที่จะใช้สอยจับจ่ายได้แล้วจับจ่ายใช้สอย ได้ได้ตามกฎหมายได้แล้ว นะ เดี๋ยวอรรถกถาก็ขยายให้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับตอนนี้เอาอยู่ในช่วงของพระบาลีอยู่ เอากหาปณะนะครับก็เป็นเงินนะก็เป็นเงินที่เขาขึ้นรูปนะครับ เรียกว่าเป็นกหาปณะ หรือว่าจะเป็นมาสกนะครับ มาสกที่ มาสกก็เป็นเป็นมาตราลดลงมาจากกหาปณะกหาปณะจะเป็น ก็เรียกว่าเป็นเงินบาทถ้ามาเทียบกับบ้านเราก็เป็นเงินบาทเงินเงินห้าสิบตังค์เงินสลึงลงมาอย่างนี้นะครับ กหาปณะก็เป็นเป็นเป็นเงินใหญ่นะครับ มาสกก็เล็กลงมานะครับมาสกที่ ที่ทำด้วยโลหะก็ดีทำด้วยไม้ทำด้วยครั่งนะครับที่เราที่ใช้ค้าขายได้นะครับ ที่ทำด้วยไม้ก็ เอาไม้มาทำฮะเอาไม้มาขึ้นรูปแกะสลัก อาจจะ ลงตาสัญลักษณ์อะไรก็ว่าไปแล้วก็ทำเป็นการซื้อขายได้ฮะ นะ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ หรือมาสกที่ขึ้นรูปเอาเอาครั่งตัวครั่งนะครับ เอามาปั๊มขึ้นรูปนะ ก็ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ทำการค้าขายซื้อขายกันนะครับ คำว่ารับนะครับในที่นี้หมายถึง เรารับเองนะครับรับเองเป็นนิสกีนะครับเรารับเองเพื่อตนเอง คำว่าใช้ให้รับก็คือ ให้รับก็คือใช้ให้รับนั่นแหละ คือ ให้คนอื่นรับแทนนะครับให้คนอื่นรับแทน เราไม่เอาเราไม่รับ แต่ อาโยมอาตมาไม่รับเงินนะ แต่ว่าคนนี้รับแทนอย่างเงี้ยไม่ได้ แสดงอย่างนี้ไม่ได้ คนนี้จะเป็นคนรับแทน อันนี้เรียกว่า ให้คนอื่นรับแทนก็ไม่ได้ นะครับ คำว่าหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ ความว่าหรือยินดีทองเงินที่เขาเก็บไว้ให้โดยบอกว่า ของนี้จงเป็นของพระคุณเจ้า อย่างเนี้ยเรายินดีอย่างเนี้ย เอาเขานำเงินมาถวายภิกษุภิกษุก็เออได้ยินได้ฟังมาว่ารับเงินไม่ได้ก็เลยปฏิเสธไป เบื้องต้นก็คือต้องปฏิเสธก็เลยปฏิเสธไปนะอาตมาไม่รับนะโยมนี่เรียกว่าปฏิเสธด้วยวาจา ปฏิเสธด้วยกายก็คือโบกมือโบกมือห้าม นะครับหรือส่ายหัวส่ายศีรษะ ก็เรียกว่าห้ามนะครับเป็นเบื้องต้นแต่ว่า ยังเข้าใจเนื้อความไม่หมดก็เลยบอกว่า งั้น เจ้าภาพบอกว่า ของนี้จงเป็นของพระคุณเจ้า โยมจะเก็บไว้ กับโยมแม่ของพระคุณเจ้า เงินนี้ เงินนี้จงเป็นของพระคุณเจ้าอย่างนี้ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะให้แม่เก็บแต่ว่าเขาก็บอกว่าเงินนี้ จะเป็นของท่านหรือว่าจงเป็นของท่าน นะเงินนี้จะเป็นของท่านอย่างเนี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกันเรียกว่ายินดีที่คนอื่นเขาเก็บไว้ให้ แล้วเราก็รับดีแล้วโยมโยมดีแล้ว อย่างนี้ไม่ได้นะ นะครับเพราะว่า โดยความหมายก็คือ เราก็รับเงินเองนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ให้ ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้คือเรารับเองแล้ว แต่ว่าเราเราไม่ได้จับเท่านั้นเองเราให้พ่อแม่จับเท่านั้นเองแต่ว่า เป็นก็เป็น เท่ากับว่าเราเรารับแล้ว
ให้คนอื่นรับแทน
ใช่ใช่แต่เท่ากับว่าเรารับแล้วเท่านั้นเราใจยอมรับว่า แล้วเขาถวายไม่ถูกแล้วใจเราก็ยอมรับถึงแม้ว่าจะคนอื่นจะเก็บไว้ให้ อย่างนี้ก็ไม่ก็ก็ไม่ได้ก็เป็นอาบัติ นะครับ จึงมีคำว่าหรือยินดี เงินทอง อันคนอื่นเก็บไว้ให้นั่นแหละอย่างนี้แต่ว่าถ้าเรายินดีที่ไวยาวัจกรเก็บไว้ให้ล่ะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เรายินดีสิ่งของที่จะได้จากไวยาวัจกรถ้าเจ้าภาพเข้ามาเอ่ยปากภาวนากับเราพระคุณเจ้าต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด โปรดเรียกร้องได้จากไวยาวัจกรของพระคุณเจ้านะเจ้าคะอันนี้เจ้าภาพก็มาถวายถูกแล้วก็ก็มอบเงินไว้กับไวยาวัจกร เราก็ยินดีเฉพาะกับปิยภัณฑ์ที่จะได้จากสิ่งของจากเงินนั้นไม่ไม่ใช่ยินดีตัวเงิน
อาจารย์ คือ สมมติว่าเอาไว้กับแม่เลยเนี่ยแต่เอ่ยแบบไวยาวัจกรเนี่ย
ได้
เจ้าภาพบอกนะ
ได้
เอาไว้นี่นะกับโยมแม่เนี่ย โยมแม่อาจารย์เนี่ย
โยมจะเอาไว้กับแม่โยมแม่ของพระอาจารย์พระอาจารย์ต้องการสิ่งใดก็บอกกับโยมแม่ได้นะเจ้าคะอย่างนี้
อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่าโยมถวายเงินไว้
อยาก
กับโยมแม่นะเจ้าคะดีดีโยมนี่ไม่ใช่ไม่ได้
อยากได้ อยากได้เท่าไหร่เอาอย่างเงี้ยผิด
ใช่ใช่
อืมถ้าเกิดอยากได้ อะไรของใช้อะไรเงี้ย
บอก
บอก
ใช่
อันนี้ได้
ใช่ นะไม่ใช่ว่า
เอาเป็นเงิน
โยมถวายเงินไว้ ให้พระคุณเจ้าจะจะให้โยมแม่เก็บไว้นะเจ้าคะอย่างนี้
อืม
ถ้าเรายินดีสาธุได้โยมได้ได้ก็ก็แสดงว่าเรารับเงินแล้ว
ใช่
นะแต่ว่าแม่เก็บไว้เฉยๆนะคำว่ารับเงินไม่ใช่เอามาเอามาถือไว้กับตัวเองไม่ใช่นะคนอื่น เก็บไว้ให้โดยที่เขาเขากล่าวถวาย ผิดอย่างนั้นนะก็ก็ไม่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 ได้ครับ เอาทีนี้มีวิธีเสียสละนะครับ เงินทองที่เป็นนิสกีเนี่ยต้องสละ ต้องเสียสละในท่ามกลางสงฆ์นะครับ เมื่อกี้บอกว่าอะไรเมื่อกี้ในข้อก่อนๆมาเนี่ย มีการเสียสละในท่ามกลางสงฆ์คณะบุคคลใช่ไหม แต่นี้ในบาลีนะในบาลียังไม่พูดถึงไอ้มติอื่นที่ว่า สละให้โยมไปเลยก็ได้ไม่ต้องเอามาทำวินัยกรรมหรือ ทิ้งเอาไปเลยก็ได้ นะอันนี้ก็เป็นนัยยะอีกบรรยายหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เอา เอามาในพระบาลีว่า ภิกษุทั้งหลายก็แล ภิกษุพึงเสียสละรูปิยะนั้นอย่างนี้ครับ ภิกษุนั้นที่รับเงินนั่นแหละภิกษุนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่ากราบท้าภิกษุผู้แก่พรรษากว่า นั่งกระยงประนมมือ แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้าข้าพเจ้ารับรูปิยะไว้แล้วของนี้ของข้าพเจ้าเป็นของจำจะสละ ข้าพเจ้าสละรูปิยะนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ นะครับภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงรับอาบัติ ทีนี้ ภิกษุในสงฆ์นั่นแหละ เป็นผู้ฉลาดผู้สามารถก็เป็นตัวแทนสงฆ์รับอาบัติ นั้น ถ้าคนผู้ทำการวัดหรืออุบาสก เดินมาในสถานที่เสียสละนั้น พึงบอกเขาว่าท่านจงรู้สิ่งนี้ เรากำลังทำทำการสละในท่ามกลาง พระสงฆ์อยู่เนี่ยเผอิญมีคนงานวัดอุบาสกเดินผ่านมาในที่นั้นพอดีแล้วก็มานี่มานี่ แล้วก็บอกเขาว่า เอาเงินให้เลยเอาเงินที่พระสละมาเนี่ย คือไอการสละเงินไม่ไม่เหมือนกับการสละในข้ออื่นๆว่า อย่างอย่างข้อผ้าที่เป็นเกินสิบวันสิบราตรีไปเนี่ย ให้คืนนะอันนี้ไม่ให้คืนนะทีนี้ก็ละอย่างกันนะนะครับ ก็เลยบอกกับคนวัดหรืออุบาสกว่า ท่านจงรู้สิ่งนี้ นะครับพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้ เอาเอาไปเอาไปอย่างเงี้ยท่านจงรู้สิ่งนี้ เขาก็เลยถามว่า จะให้ผมนำของสิ่งนี้ไปไปหาอะไรมาครับ เห็นไหม นะ อย่าบอกว่า จงนำของสิ่งนี้หรือสิ่งนี้มาอย่าเจาะจง คณะสงฆ์เนี่ยอย่าเจาะจงว่าทั้งๆที่เขาถามแล้วแหละว่าจะให้ผม ถ้าผมจะไปทิ้งหรือเอาไปเลยเนี่ย มันก็จะไม่เกิดประโยชน์จริงๆพระคุณเจ้าทำตามทำวินัยแล้วเนี่ยเงินที่สละมาแล้วก็ภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์แล้วเนี่ย เงินเนี่ยผมจะเอาก็ได้ ก็ผมก็ไม่ผิดนะแต่ว่าเขาถามว่าจะให้ผมนำไปไป นำเงินไปหาสิ่งของอะไรมาเนี่ย ภิกษุก็บอกแค่ว่า ถ้ายินดีก็บอกได้แค่ว่า ควรบอกแต่ของที่เป็นกัปปิยะเท่านั้นนะเช่นเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งหรือน้ำอ้อย นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นประเด็นไว้เป็นเป็นเป็นประธานไว้ว่าเนยเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเขานำรูปิยะนั้นไปแลกของที่เป็นกัปปิยะมาถวาย เว้นภิกษุผู้รับรูปิยะนะครับภิกษุนอกนั้นฉันได้ทุกรูปเลยนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นได้เป็นการดีถ้ามีคนผ่านมาเนี่ยเรามอบหมายให้ ถ้าถ้ามีอย่างนี้นั่นเป็นการดีครับ ถ้าไม่ได้พึงบอกเขาว่า โปรดช่วยทิ้งของสิ่งนี้ คือ บางทีโยมก็ไม่ฉลาด นะไม่ไม่รู้จักถามไอ้ข้องข้างบนนี่เขารู้จักถามใช่ไหม นะแต่แต่ข้างล่างนี่ตรงเนี้ย ไม่รู้จักถามครับพระก็เลยบอกไม่ได้เมื่อเขาไม่ถามพระก็บอกไม่ได้ บอกให้ไปนำเนยใสมาไม่ได้ นะก็เลยบอกว่าพระก็เลยบอกว่า งั้นเอาไปทิ้งก็แล้วกัน โปรด ช่วยทิ้งสิ่งนี้ นะถ้าเขาทิ้งให้ก็เป็นการดีครับถ้าเขาเอาไปทิ้งให้ก็เป็นการดี ถ้าเขาไม่ทิ้งให้ หรือว่า ถ้าเขาเอาไปแล้วเอาไปเป็นของเขาเลยก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะหรือเอาไปทิ้งเลยก็ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าไม่ได้อย่างนั้นนะนะถ้าเขาไม่ทิ้งให้นะ ภิกษุ นะครับ ก็พึงสมมุติภิกษุผู้ประกอบด้วย องค์ห้าให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะครับ นะ ภิกษุที่จะทิ้งเงินของของภิกษุรูปที่รับมาเนี่ย ท่านบอกว่ามีต้องมีองค์ห้าด้วย ถึงจะเป็นผู้สมควรทิ้ง มาดูองค์ห้านะครับ องค์ห้านั้นดังนี้คือ ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความชอบพอ ไม่ถึงความลำเอียงเพราะเกลียดชังไม่ถึงความลำเอียงเพราะงมงาย ไม่ถึงความลำเอียงเพราะกลัวก็คือไม่มีอคติสี่นั่นเอง นะมี ฉันทาคติ โทสาคติ โมหคติภยาคติ นะครับอย่างนี้และอันที่ห้าก็คือ รู้จักว่าทำอย่างไรเป็นอันทิ้งทำอย่างไรไม่เป็นอันทิ้งครับ นะ อันนี้อันที่ห้า คือวิธีทิ้งเนี่ย ท่านบอกว่าให้หลับตานะหลับตาก็เคลี้ยงเลยครับ ไปบนไปยอดเขาไปเข้าไปในป่าอะไรก็แล้วแต่ นะ
มัน
สถานที่ไหนก็แล้วแต่
เครื่องหลังสิว่าหยัง
หลับตาหรือจะหันหลังก็ได้โยนหรือว่าหลับตาขว้างเลยขว้างจะไปไหนก็ไปให้มันตกไปตกลงหน้าเหวหน้าผาก็ว่าไป นะอย่าจะว่าอย่ากำหนดที่ตก นะถ้าทิ้งกำหนดที่ตกเนี่ย เราเองจะมีอาบัติ นะครับ
ทนเนาะ
นะก็เลยบอกว่าต้องรู้จักองค์ห้าเนี่ยสำคัญเหมือนกันว่า อย่ากำหนดเวลาทิ้งเนี่ยให้รู้ว่าทำอย่างนี้เป็นอันทิ้งถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่เป็นอันทิ้ง นะครับถ้าลืมตาโยนเนี่ยไม่เป็นอันทิ้งอย่างเงี้ยนะ ครับ ภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมติภิกษุนั้นอย่างนี้นะคือสมมติผู้ทิ้งรูปิยะครับต้องต้องได้รับสมมติจากสงฆ์ นะ พึงขอภิกษุรูปหนึ่งให้ตกลงก่อนนะครับคือถ้าจะมีภิกษุผู้เป็นตัวแทนเนี่ย ก็ต้องขอร้องให้ท่านเป็นผู้ทิ้งนะฮะ คือให้ท่านเต็มใจทิ้งนะครับแล้วก็ประกอบด้วยองค์ห้าด้วย พึงขอภิกษุให้รับตกลงก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถ พึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติ กรรมวาจานะครับแต่ทำกรรมทำเป็นแค่ยติกรรมนะครับ คำสมมุติว่าท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพรั่งพร้อมของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงสมมติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ การสมมติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้ สงฆ์สมมติให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะแล้ว ชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุผู้รับสมมติแล้วนั้น พึงทิ้งอย่าหมายที่ตกถ้าทิ้งหมายที่ตกเป็นทุกกฎเห็นไหม ครับ เอามาดูบทภาชนี ติกะนิสคีนะครับ รูปิยะภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะ แล้วก็รับรูปิยะเป็นนิสคีต้องอาบัติปาจิตตี นะคือ มันเป็นเงินนะ มันเป็นเงิน ก็เขาเรียกว่าเงินกันแล้วกันนะครับรูปิยะบางที มันเป็นศัพท์ภาษาโบราณเกินไป ภาษาสมัยใหม่ก็คือเงินนั่นแหละครับเงิน เงินก็ไม่ใช่ตัวเงินเป็นเหรียญนะเป็นเงินเป็นธนบัตรนี่แหละครับทั้งเงินเหรียญและทั้งเงินธนบัตร นะครับ พวกดอลลาร์พวกกีบพวกจาร์ดพวกอะไรก็ว่าไปเป็นก็เป็นเงินหมดนะครับ รูปิยะภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะนะครับรู้ว่าเขานำเงินมาถวายไงนะก็เลยสำคัญว่ามันเป็นเงินแน่นอนนะ ก็เลยรับ <laughs> อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับรูปิยะภิกษุสงสัยครับ แล้วก็รับรูปิยะเป็นนิสกิยะต้องบัตรปาจิตตี ตั้งเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับข้อสุดท้ายนะครับ ไอ้ข้อสุดท้ายของติกานิสกิยะปาจิตตีท่านบอกว่า รูปิยะภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะ แล้วก็รับรูปิยะก็เลยเป็นนิสกิยะปาจิตตี ท่านบอกว่าความสำคัญเนี่ยจริงๆมัน มันเป็นรูปิยะ นะยกตัวอย่างกันแล้วกันนะต้องมีขยายอยู่ข้างหลังเหมือนกันแหละนะครับ เราเราเล่าตรงนี้ก่อนก่อนที่จะข้ามไป ไอ้คำว่า มันเป็นรูปิยะแล้วสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะเนี่ยมันคือยังไงแล้วทำไมถึงเป็นอาบัติ ท่านบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราไปบิณฑบาตในบ้าน โยมเขา ก็รู้ว่าภิกษุไม่รับเงินแต่เขาอยากจะถวาย เขาก็เลย เอาผ้ามาถวายแล้วก็ซุกเงินไว้ในผ้าหรือซุกเงินในห่อกับข้าวโดยมาก จะอยู่ในห่อกับข้าวเนาะ ซุกเงินยี่สิบบาทบ้างร้อยบาทบ้างนะ อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่า มันเป็นรูปิยะนะครับเขาซุกเงินไว้เขาซุกไว้ในในผ้าก็ดีเขาอยากจะถวายผ้าแล้วก็เขาซุกเงินไว้ในผ้า ภิกษุภิกษุก็สำคัญว่า มันไม่ใช่รูปิยะคือสำคัญว่าเป็นผ้า เพราะว่าเขาจะถวายผ้าจริงๆเขาสอดเงินเข้าไปในข้างใน
เราไม่เห็น
เราไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยครับ อย่างนี้แหละตรงนี้แหละถึงจะเป็นอาบัติได้ก็เป็นอาบัติได้นะครับคือมันเป็นรูปิยะภิกษุสำคัญว่าไม่เป็นรูปิยะก็คือเขาซ่อนเงินไว้ในสิ่งของนั้นเราก็สำคัญเป็นอย่างอื่นสำคัญเป็นผ้าสำคัญเป็นอาหารไปใช่ไหมเราก็เลยรับนะครับเราก็เลยรับโดยความเต็มใจสบายใจเลยว่า มีแต่ข้าวมีแต่ผ้าไม่มีเงินแน่นอนพอมาเปิดออกที่ไหนได้ เป็นอาบัติแล้ว เป็นนิสกิยปาจิตตีข้อนี้นะครับ สำคัญว่าเป็นเงินหรือไม่ใช่เป็นเงินนะให้ คุณจะมีจุดจิตบริสุทธิ์คิดจะรับแต่เฉพาะข้าวหรือว่าผ้าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่มีเงินมาด้วยนี่เนี่ยเราก็มันจะเข้าข้อนี้ครับ
อืม
รูปิยะภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะก็คือ สำคัญแบบนี้ตัวอย่างแบบนี้แหละนะเขาซุกเงินมาไว้ไว้ในผ้าแล้วก็เราก็สำคัญว่าเป็นผ้า แล้วก็รับ ด้วยใจบริสุทธิ์ว่าเป็นผ้าเลยครับพอมาเปิดออกก็มีเงินด้วยเป็นอาบัติซะแล้ว
ถ้าอย่างนี้เรา โยมเลยได้ได้ไหมเนี่ยอาจารย์
ถ้าเห็นน่ะ
ใช่ ได้นะผมว่านะ
สละคือรับรับรับมาแล้วเนี่ย
ใช่
จะสละต่อหน้าเอาโยมมาคืนไปซะ เราก็มีอาบัติ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ก็มีอาบัติแล้ว
ให้ให้โยมคนอื่นนะ
ก็ก็ได้แต่ว่า อาบัติก็ยังมีอยู่เพราะว่าเรารับมาแล้ว
อืม ต้องปลงอาบัติ
ครับก็ปลงอาบัติเหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้าเห็นเนี่ยสอดส่องให้ดีฮะในถุงกับข้าวเนี่ย ก็จะชอบใส่เงินในถุงกับข้าว นะก็ดูให้ดี ดูให้ดี
ดีครับแค่นี้เลย
และ บางทีก็ หย่อนลงให้เห็นชัดเจนเลยก็ก็สายตาก็เห็นได้ชัดเจนบางทีก็ อาจจะหลบหลบเลี่ยงๆหน่อยอย่างเงี้ย นะแต่ตาเราก็ต้องมองให้ดีนะถ้าเห็นเนี่ยผมก็ห้ามทันทีนะ ให้เอาออกแต่ว่าถ้าไม่เห็นบางทีก็ก็มีพลาดเหมือนกันครับ
บอกว่าไม่รับหรอกโยมผมเจอมาแล้ว ไม่รับมันรับเงินไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องรับสิเอาไปเลยจับยัดใส่บาตรเลยไม่ต้องรับท่านบอกเขาบอกไม่ต้องรับแต่เราใส่บาตรให้เลย
ไม่ใช่คำว่า ถ้าพระบอกว่า โยมพระไม่รับนะ
เขาแบบโมโหนะเขาจับยัดเลยเขาก็ไปเลย
อ๋อเขาโดนพลาการเลยอ่ะเขาจับยัดใส่บาตรเอง
ผมนี่
เออ
ผมนี่จับยัดใส่มือเลยเลยอาจารย์
ต้องถามอาจารย์ทรง
ผมเนี่ย เนี่ยผม
ประสบการณ์สูงอาจารย์ทรงบิณฑบาตกรุงเทพมา
นี่ผมเดินอย่างเงี้ยนะเขาเดินมาข้างหลังเนี่ยเอาเงินยัดใส่มือผมเนี่ย บอกไม่เอา รับไม่ ยัดเอาเลยเอาเลย
อืม คือโยมก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเออถ้าพระท่านห้ามก็ท่านก็ห้ามตามธรรมตามวินัยอย่าไปโกรธอย่าไปว่า คืออย่าไปโกรธเคืองอะฮะว่าว่าบุญ ก็ไม่จำเป็นว่าถวายเงินสดๆแล้ว บุญจะเกิดบางทีบุญไม่เกิดก็ได้ นะ จริงแล้วว่าใจมันเป็นกุศลแต่ว่าได้ถวายอกัปปิยะ นะครับสิ่งของที่ไม่ควรแก่สมณะเนี่ย มันมันก็เป็นโทษนะครับเป็นโทษแก่พระก็มีอาบัติด้วยแล้ว มีโทษด้วยนะครับมีโทษ
เขาก็ไม่ใส่อีกเลย
อืม
ที่ในกรณีของ
ไม่ได้ใส่บาตรเลย
ครับผม
ท่านกรเนี่ย
ครับ
เราปฏิเสธแล้วเนี่ยโยมก็ยังยัดใส่มืออย่างนี้
ครับมาข้างหลังห้าร้อยเลยนะ
อย่างนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อย่างนี้ไม่เป็นอาบัติเพราะเราปฏิเสธแล้ว
ครับครับ
คือผมอยู่นี่ผมเดินจงกรมช้าๆนะ เดินมาข้างหลังเอายัดใส่มือให้ บอกเอา บอกไม่เอา
ครับเราห้ามแล้วก็ไม่ไม่เป็นไร ห้ามแล้วเขายังขืนยัดให้เราเราก็ไม่ยังไม่ อ่า ไม่ยินดี
อันนี้ยัดเลยนะ
อ่า
แล้วแล้วเมื่อยัดใส่มือแล้วทำยังไงต่อมาท่านก่อน
ผมก็เอามาดูอะครับเอาเอาได้เอาแล้ว
เออ ส่งส่งคืนเขาหรือเปล่าหรือ
ไม่ส่งคืนครับ
<laughs> ส่งคืนครับ
แล้ว
ส่งคืนแต่เขาไม่เอาบอกเขายัดคืน
อ่า
เอา